Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
ในตอนนี้ผมมีเกร็ดสั้นๆมาเล่าให้ฟังแต่สนุกดี
สั้น ๆ นะอา
นะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของประเทศเม็กซิโกนะฮะ
อืม
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม
ค่ะ
ตอนนั้นเม็กซิโกมีประธานาธิบดีนะครับ ชื่อว่าฟรานซิสโก
อือฮึ
อีมาเดโร
ค่ะ
ก็โดนรัฐประหารโดยนายพล
อา
วิกตอเรียโน อูเอร์ตานะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่
ค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับ
ค่ะ
แน่นอนเป็นทหารแล้วรัฐประหารก็ชนะนะฮะจุดประสงค์ของนายพลคนนี้ก็คือตัวเองอยากจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่นั่นแหละ
อา ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ แต่ด้วยความที่พอรัฐประหารมาแล้วจริงๆแล้วตัวเองมีอำนาจเบ็ดเสร็จด้วยนะ
อะ
แต่ยังมีความแบบยังมีความดีนิดนึงบอกเอ้ยฉันก็ยังอยากจะทำให้มันถูกต้องตามตามกฎ
ฮะ ๆ ใช่ ค่ะ
ทีนี้กฎแต่เดิมก็คือหมายถึงรัฐธรรมนูญของเม็กซิโกณตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
อา ค่ะ อา
คือมีการระบุเอาไว้บอกว่าถ้าเกิดสภาวะฉุกเฉินนะประธานาธิบดีคนเดิม
เดี๋ยว ๆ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 จะรู้แล้ว แปลว่า แปลว่าเนี่ยเขารัฐประหารเสร็จเขาไม่ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งใช่ไหม?
เขาไม่ฉีกเขาไม่ฉีกทิ้ง
โอ๊ย น่ารักมากเลย ไม่ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเหรอ?
ยังจะยึดตามรัฐธรรมนูญฉบับเดิมบอกแล้วมันมีความยังมีความน่ารักอยู่นะ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ โอเค
เออ ทีนี้รัฐธรรมนูญเนี้ยบอกเอาไว้บอกว่าเอ่อถ้าสภาวะฉุกเฉิน
ค่ะ
หรือมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์ใดที่ทำให้คนสวมมงอยู่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้นะฮะ
อาๆๆอา ๆ ๆ
คนที่จะมารับหน้าที่ต่อ
ต้องมีใครบ้าง
นะฮะ
หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างงี้ใช่ไหม?
อ่ามันก็ต้องแบบมีเรียงลงมาตามลำดับขั้นนะเพราะนั้นคนที่จะขึ้นต่อได้
อ๋อ ค่ะ
อันดับแรกต้องเป็นรองประธานาธิบดี
โอเค
นะอันดับต่อไปคืออัยการสูงสุด
ค่ะ
อันดับต่อไปรัฐมนตรีต่างประเทศและอันดับต่อไปคือรัฐมนตรีมหาดไทยจะเรียงลาตามลงมาแบบนี้
ค่ะ อ้าว เขาเป็นนายพลน่ะ เขาไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม?
เขาเขาไม่มีสิทธิ์เลย
อา เขาไม่มีสิทธิ์เลย
เพราะนั้นทำยังไงนายพลวิกตอรี่วิกตอเรียโนคนนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็พอรัฐประหารสำเร็จก็ขับไล่รองประธานาธิบดี รวมไปถึงอัยการสูงสุดซึ่งมีสิทธิ์เนื้อเนื้อออกไหมมีสิทธิ์
<chuckles> ไม่ ๆ ๆ ก็ไล่ไปทั้ง สี่ คนเลยไม่ได้เหรอ ไม่ไล่แค่ สอง คนอะ
ไล่แค่สองคน
อ้าว เหรอ
ไล่แค่สองคน
ค่ะ
เพื่อเพื่อไม่ให้ทั้งรองกับอัยการเนี่ย
อ๋อ ๆ ๆๆค่ะ
ไปขึ้นเป็นตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ได้
โอเค
ทีนี้มันก็จะเหลือรัฐมนตรี
ต่างประเทศกับมหาดไทย
ต่างประเทศกับรัฐมนตรีมหาดไทย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเอ่ออีกอีกสองตำแหน่งเนี่ย
อะฮะ
มันดันมีรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยที่
ค่ะ
ไม่ได้เป็นฝ่ายเขา
อ๋อ
แล้วก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งนะฮะก็คือเปโดรลาสกูเรน
ค่ะ อะฮะ
เพราะนั้นนายพลอูเอต้าคนนี้วิธีการก็คือเขาก็เลยบังคับให้เอ่อเปโดรซึ่งอยู่ในอันดับที่สาม
ค่ะ
ถูกไหมแต่ว่ารองกับอัยการซึ่งหนึ่งกับสองเนี่ยโดนไล่ไปแล้ว
อาๆ โดนโดนไล่ออกไปแล้ว โอเค
โดนไล่ออกให้ให้บีบให้ลาออก
ค่ะ อา
เพราะนั้นเปโดรซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ในอันดับสาม
อะฮะ
บังคับบอกว่าเฮ้ยงั้นอยู่จงขึ้นเป็นประธานาธิบดีซะ
อา
ไปสวมมงซะ
โอเค
นะฮะอ่ะ
ค่ะ
พอเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะคือเปโดรขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีคนใหม่
ค่ะ
นะครับ สี่สิบห้า นาที เขาก็บังคับ
ค่ะ
ว่าให้เธอจงลาออกจากตำแหน่งซะ
ลาออก
นะฮะ
อ๋อ
เพื่อที่ทำให้ตัวเขานะฮะเขาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวก่อน คือก่อนที่ลืมเล่าไปนิดนึง
ค่ะ
คือตอนที่ที่ที่
เพราะตอนนั้นเขายังไม่ใช่รัฐมนตรีมหาดไทยใช่ไหม?
เขายังไม่ใช่แต่คือเขาเขาไปสั่งให้ให้เปโดรซึ่งขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่งตั้งให้เขาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก่อน
อ๋อ พอ พอแต่งตั้งเขาเสร็จก็ออกเดี๋ยวนี้สี่สี่สี่สิบห้านาที
เออลาออกจากประธานาธิบดีเดี๋ยวนี้ อ่า
อ๋อ เซ็น เซ็นแต่งตั้งปุ๊บ ก็ลาออกเดี๋ยวนี้เลย
อ่า ลาออกปุ๊บ เพราะนั้น
<chuckles> ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญก็คือว่า งั้นอันดับต่อไปคือรัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่งเขาเพิ่งได้รับแต่งตั้งเมื่อ
อ๋อ
สี่สิบห้า นาทีที่แล้ว
โอเค
ก็เลยขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ
อ๋อ เขายากไปเนาะ
ยากไป
ทำไมแบบบ้านเรา เราก็ฉีกเลยสิ ฉีกเสร็จแล้วก็รักษาการไป ต้องมาดูงานบ้านเราแล้วแหละ
<laughs>
ไอ้นี่ยากมากเลยอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะ
<chuckles>
คือตอนนี้คือชี้เห็นว่า
ค่ะ
คือคุณเปโดรคนนี้เนี่ยเลยทำสถิติเป็นประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดในโลกในประวัติศาสตร์สี่สิบห้านาทีนะฮะ
อะฮะ สี่สิบห้า นาทีใช่ไหม? อ๋อ
ส่วนยาวที่สุดในโลกนะ ณตอนนี้นะฮะ
ค่ะ อะฮะ
เอาแบบล่าสุดเนี่ย
ๆ
เอาเฉพาะตำแหน่งประธานาธิบดีที่
ค่ะ
ที่ดำรงตำแหน่งอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
นะฮะ ก็คือประธานาธิบดีของประเทศกินีนะฮะ เพราะว่า
อา
รับตำแหน่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ้โฮ
ประธานาธิบดีเทโอโดโร โอเบียกงูเงมา เอมบาโซโกชื่ออ่านอะไรก็ไม่รู้
โอ้โฮชื่ออ่านยากมาก <chuckles>
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
ส่วนปูตินนะครับ วลาดิเมียร์ปูตินคือเป็นประธานาธิบดีของ
<chuckles>
รัสเซียที่ยาวนานที่สุดของรัสเซีย
ค่ะของรัสเซียค่ะ
อ่าครับ ครับผม